คะนี่ค่ะเห็นไหมคะทุกคน อากาศดีมากเลยค่ะ บ้านสวนของสิงโตแล้วก็ครอบครัวกระต่ายนะคะ ครอบครัวสารพัดสัตว์ สิงโตพาเที่ยวพากินพาทำบุญแล้วก็สารพัดสัตว์นะคะ อันนี้เศรษฐีนีมา morning ค่ะ แล้วก็พารวยนะคะทุกคน และที่ขาดไม่ได้คือนี่ค่ะ เพชรเอกค่ะต่อเต่าหลังตุงนะคะ กระต่ายกระเต่ามีจริงนะคะ ไม่ใช่นิทานอีสปนะคะ ที่บ้านสวนของสิงโตนะคะ สิงโตพาเที่ยวพากินพาทำบุญและสารพัดสัตว์สวัสดีทุกๆคนนะคะ เช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ morning กับสารพัดสัตว์ค่ะ พารวยค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเศรษฐีกันแล้วนะคะ อันนี้เศรษฐีนีค่ะ นิ่งค่ะ ชอบค่ะ ชอบถ่ายรูปค่ะ ชอบให้แม่ไลฟ์ชอบให้แม่ทำงานนะคะ สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะคะ morning ค่ะ ไปทำงานกันแล้วหรือยังคะ สิงโตตื่นมาทำงานตั้งแต่ตีสี่แล้วนะคะ ไม่มีงานทำต้องขยันนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่มีงานไม่มีงานทำแล้วจะไม่ทำอะไรนะคะ ต้องทำค่ะ ชีวิตต้องใช้เงินค่ะ เพราะอย่างน้อยสารพัดสัตว์ต้องใช้เงินนะคะ นี่ค่ะต่อเต่าหลังตุงเศรษฐีนีนะคะ ชอบมาก ชอบให้แม่ถ่ายรูปค่ะ อืมคุณแมนยูตื่นแล้วหรือยังคะ ทุกคนตื่นยังคะ morning เช้าพฤหัสที่ สิบสอง นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอให้วันนี้คนมีแต่ความสุขนะคะ ตื่นมาก็ได้เงินแสนเงินล้านพบเจอสิ่งดีๆนะคะ เรามาชมบรรยากาศของบ้านสวนสิงโตกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนบรรยากาศธรรมชาติมากค่ะ มีแต่ความสุขแค่นี้พอแล้วค่ะชีวิตที่เหลืออยู่เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิงโตก็ปลูกผักแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปรดน้ำต้นไม้กันนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่ขอได้มีความสุขค่ะ พาเที่ยวพากินพาทำบุญที่บอกเพื่อนๆนะคะ สารพัดสัตว์เห็นไหมคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่กับครอบครัวกระต่ายค่ะ นี่มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แรบบิทนะคะ แล้วก็มีต่อเต่าหลังตุงหนึ่งตัว อีกตัวนึงหายไปไหนไม่รู้ ตื่นนอนกันแล้วหรือยังคะเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์นะคะ